เพื่อนที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกรุงไทย NEXT ของธนาคารกรุงไทยมาติดตั้งในเครื่องนะครับ แล้วพอเปิดเข้าใช้งานเนี่ยมาดันฟ้องว่า Google Play Store ของเรามีปัญหาไม่รองรับแบบนี้นะครับ ขึ้นหน้าตาแบบนี้เลย หรือว่าบางเครื่องก็ขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นายตึงนือจะมาแนะนำวิธีการแก้เบื้องต้นกันนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรากลับมาที่หน้าจอหลักของมือถือเรานะครับ จากนั้นให้เราหาแอปพลิเคชัน Play Store นะครับ แอปตัวนี้เลยที่เราใช้ดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับ และในมือถือปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ย สามารถกดค้างที่ตัวแอปพลิเคชันแบบนี้เลย กดค้างแบบนี้นะครับ แล้วไปที่สัญลักษณ์ตัว i ตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะอยู่ที่หน้าข้อมูลแอปพลิเคชันนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตที่ 3 จุดบริเวณมุมขวาบนนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีเมนูถอนการติดตั้งการอัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลหรือว่าแอปพลิเคชันจะหายนะครับ มันจะเป็นการล้างข้อมูลของ Play Store เท่านั้นนั่นเองนะครับ พอกดเข้ามาแล้ว มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดตกลงได้เลยครับ แล้วรอมันทำการถอนการติดตั้ง Play Store สักครู่นะครับ มันก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆลองทำการปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็เมื่อเปิดเครื่องเสร็จแล้วให้เข้าใช้งาน Play Store แบบนี้นะครับ โอเค พอมันเข้าใช้งานหน้าหลักของแอป Google Play Store ได้แล้วแบบนี้ ให้เพื่อนๆกลับออกมานะครับ แล้วลองเข้าใช้งานแอปพลิเคชันกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะใช้งานได้แล้ว แต่ถ้าของใครยังขึ้นอยู่เนี่ย อาจจะหมายความว่าเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยเคยผ่านการรูทมานะครับ อาจจะต้องติดต่อศูนย์บริการนะครับ โดยรวมๆประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะแก้ปัญหาได้นะ